มื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่เคารพตัวเอง เราจะไปลดแลกแจกแถมตัวเองให้กับคนอื่น การที่เราจะเคารพตัวเองได้ แปลว่าเราต้องมีขอบเขต ในความสัมพันธ์ ทุกๆความสัมพันธ์ มีอะไรที่เราโอเค และมีอะไรที่เราไม่โอเค มี 3 ความลับที่จะ บอกว่าเป็นความลับที่ จะช่วยให้เรา work กับ inner ของเราเพื่อที่จะส่งผลให้ความรักความสัมพันธ์ มัน ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์อะไร ที่เรากำลังเว่นเวออยู่ หรือว่าที่เรากำลังเป็นทุกข์กับมันอยู่เนี่ยสามารถเดินออกจากตรงความทุกข์เหล่านั้นได้นะคะ ความลับที่หนึ่งก็คือการ detach ตัวเองออกมา หรือว่าการดีดตัวเองออกมา เราหลายคนจะเข้าใจว่าคำว่า detach มันคือการที่ แสดงเหมือนแบบเราไม่สนใจ เราไม่ใส่ใจ เราไม่ให้ค่า เราไม่อะไร คือการที่เราปฏิเสธเขา หรือว่าการที่เราไม่ไล่ล่าเขาแต่ detach ที่แท้จริง หรือว่าการดีดตัวเองออกมาที่แท้จริง มันมีความหมายของคำว่าความเชื่อใจ ความเชื่อใจในที่นี้ไม่ใช่เชื่อใจในเขาอย่างเดียว แต่มันคือเชื่อใจในจักรวาล เชื่อใจว่าจักรวาลกำลัง support เราอย่างดี จักรวาลกำลังดูแลเราอย่างดี ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา มันเป็นไปด้วยการดูแล เราจากจักรวาล บางอย่างที่เกิดขึ้นแม้เรารู้สึกว่าตอนนี้มันเจ็บปวด หรือมีใครสักคนเดินจากไป ถ้าเราตีความหมายของมันว่าจักรวาลกำลังดูแลฉัน นั่นคือเขากำลังเอาคนที่ ไม่คู่ควรที่จะอยู่ในชีวิตของเราออก โดยที่เราไม่รู้เหตุผลหรอกว่าทำไมถึงเขาถึงไม่คู่ควร เราไม่รู้เหตุผล แต่จักรวาลรู้ แล้วจักรวาลเอาออก พอจักรวาลเอาออกอะ เพราะเขากำลังดูแลเราว่า ถ้ามีคนคนนี้อยู่ในชีวิตแกต่อไป ฉันบอกเลยว่าชีวิตแกจะพังกว่านี้ หรือมันจะแย่กว่านี้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือถ้าเกิดว่ามีใครสักคนเข้ามา แล้วเขาอยู่ในชีวิตเรา นั่นคือจักรวาลกำลังให้ของขวัญเรา มันคือความพอเรา detach ตัวเองออกจากความคาดหวัง ความกลัว ความที่เราพยายามควบคุมอะไรต่างๆ ต่อมีอะไรให้มันเป็นไปตามที่ใจเราอยากได้อะ detach ตัวเองออกในที่เนี้ยไม่ได้หมายถึงว่า detach ตัวเองออกจากเขา แต่ detach ตัวเองออกจากความ needy ของตัวเอง มันจะทำให้เราวางใจ พอเราวางใจอะทุกคน มันจะกลายเป็นว่าเราก็ใช้ชีวิตของเราไปนี่แหละ มีเขาอยู่หรือว่าไม่มีเขาอยู่ เราก็ใช้ชีวิตของเราไป มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าก่อนที่เธอจะเจอเขา เธอมีชีวิตแบบไหน ก่อนที่เธอจะเจอเขา เธอมีเป้าหมายในชีวิตอะไร ก่อนที่เธอจะเจอเขา มีอะไรในชีวิตที่เธออยากลงมือทำ นั่นหมายความว่าเคยใช้ชีวิตแบบไหน เคยมีเป้าหมายแบบไหน เคยมีความสุขแบบไหน เคยมีสังคมมีเพื่อนแบบไหน อย่าลืมชีวิตของตัวเอง ไปใช้ชีวิตของตัวเองซะ มันเป็นการแค่ welcome เขาเข้ามา welcome เขาเข้ามาแล้ว ให้เขาเป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตเราที่มอบความรู้สึกดีๆให้ด้วยกัน ไม่ต้องคาดหวังอะไรในตัวเขา ลันล้าไปเรื่อยๆ ลันล้าไปเรื่อยๆ แล้วก็เชื่อเลยว่า ถ้าเขาใช่เขาจะยังอยู่ ไม่ว่าจะยังไง แต่ถ้าเขาไม่ใช่ ไม่ว่ายังไงเขาก็จากไป ไม่ว่ายังไงเขาก็จากไป เดิมทีอะตอนที่เรายังไม่ detach อะเราจะรอคอย เขารอคอยข้อความรอคอยข้อความจากเขา รอคอยการใส่ใจจากเขา รอคอยความสนใจจากเขา ลองใช้ทฤษฎีนี้ let him คือปล่อยเขา ปล่อยให้เขาทำในแบบที่เขาต้องการ ถ้าเรายังไปวิ่งรอบโลกมีความสุขกับชีวิตของเรา เราไม่ได้ลืมเขาใน meaning นี้ เราแค่ไม่ได้ตาม track เขา ไม่ได้ไล่ล่าเขา เราแค่มีความสุขกับชีวิตของเราในขณะเดียวกันที่เรามีเขาไปด้วย แล้วปล่อยวาง ลองปล่อยวางมันดู นี่คือความลับข้อที่หนึ่งคือการฝึก detach ตัวเองออกมาจากการ ควบคุมจากความ needy จากความ โหยหาจากความกลัวทั้งหมด ในที่นี้คำว่า detach มันเลยไม่ได้แปลว่า detach ตัวเองออกจากเขา แต่ detach ตัวเองออกมาจาก อารมณ์ทั้งหมดที่มันควบคุมเราอยู่ จนทำให้เราไปไล่ล่าเขา ความลับที่สองก็คือการรู้จักเคารพตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่เคารพตัวเอง เราจะไปลดแลกแจกแถมตัวเองให้กับคนอื่น การที่เราจะเคารพตัวเองได้ แปลว่าเราต้องมีขอบเขต ในความสัมพันธ์ ทุกๆความสัมพันธ์ มีอะไรที่เราโอเค และมีอะไรที่เราไม่โอเค เราไม่จำเป็นต้องยอมทุกเรื่อง เพื่อที่จะให้เขายังอยู่ เพราะท้ายที่สุดต่อให้เรายอมทุกเรื่องสุดท้าย ถ้าเขาไม่อยู่ก็คือเขาไม่อยู่ ขอบเขตของเรามันต้องดูว่าอะไรที่เรา รู้สึกดี อะไรที่เรารู้สึกสบายใจ หรืออะไรที่เขาทำแล้วเรารู้สึกแย่ แล้วเราลองสื่อสารไปดูว่าขอบเขตนั้นเธอได้ข้ามขีดจำกัดมันแล้วอะแล้วเราจะทำยังไงกับมัน เมื่อเรามีขอบเขตอะมันจะบอกไปถึงว่าวิธีที่เราต้องการได้รับการปฏิบัติเป็นแบบไหน วิธีที่เราต้องการการได้รับเป็นแบบไหน แล้ว เราจะกลายเป็นคนที่มีมาตรฐานในความสัมพันธ์ที่เราต้องการ การที่เราจะมีความเคารพต่อตัวเองของเราได้หนึ่งคือเราต้อง เคารพตัวเองก่อน ต้องจำไว้อย่างนี้ว่าการที่เขาจะสามารถเคารพเราได้ หัวใจหลักสำคัญของมันก็คือ เราต้องเคารพตัวเองก่อน การที่เขาจะเห็นค่าของเราได้ หัวใจของมันก็คือ เราต้องเห็นค่าตัวเองก่อน เพราะตราบใดก็ตามที่เราไม่เห็นค่าตัวเอง มันจะไม่สามารถเรียกร้องให้ใครเห็นค่าเรา ก็ในขณะที่เราอะยังไม่เห็นค่าตัวเองเลยอะเหมือนแบบเคยมีคนถามว่าทำไมเขาถึงแบบกลับไปกลับมากลับไปกลับมาคะคำตอบก็คือว่าก็แกอนุญาตก็เขารู้ว่าเขากลับไปกลับมาได้อะ เพราะทุกครั้งที่เขาไปเขากลับมาแล้วเราโอบกอดและโอบรับเขาตลอดเวลา เพราะทุกครั้งที่เขา จากไป เรากอดเขาอ้อนวอนขอร้องให้เขาอยู่ตลอดเวลาเพราะเราไปลดแลกแจกแถมตัวเองให้กับเขาอะเราไม่มี self respect พี่อยากจะบอกว่าพี่ก็เคยเจอการปฏิเสธหรือว่าการที่เรารู้สึกว่าเราไร้คุณค่ากับใครสักคนทั้งๆที่เราก็เป็น best version ของเราแล้วอะ แต่ท้ายที่สุดเมื่อเขาบอกพี่ว่าเขาไม่ได้ต้องการพี่อะเขาไม่ได้ต้องการไปมากกว่านี้ คนสำหรับเราที่ฝึกเคารพตัวเองอะแล้วอะสิ่งที่เราทำคือเราอนุญาตให้เขาจากไปนะ พี่เอ๋ไม่ตามไปร้องขอด้วยว่าทำไมอะไม่ถามด้วยทำไมอะทำไมไม่พยายามอะทำไม เราหาวิธีกันเราหาวิธีแก้ไขกันได้ทำไมอะเราไม่ทำอย่างนั้นเลยเราก็แค่โอเคนั่นท่านนั่นเป็นการตัดสินใจที่ดีแล้วของคุณเราเคารพแล้วเราอนุญาตให้คุณจากไปด้วยความรู้สึกที่ไม่โกรธด้วยซ้ำด้วยความรู้สึกที่ขอบคุณด้วยซ้ำขอบคุณที่บอก เพราะมันทำให้ฉันไม่เสียเวลา ขอบคุณที่ทำให้เห็นว่าอะไรใช่และอะไรไม่ใช่แล้วฉันก็ให้เขาจากไปโดยที่ฉันไม่ตามเลยไม่ตามเลยแล้วก็ ไม่ร้องขออะไรด้วยทั้งนั้น ไม่ติดต่อเลยไม่ลบไม่บล็อก แล้วกลับมาจัดการที่ใจของเรากลับมาจัดการที่ใจของเรามันง่ายตรงที่เมื่อเรารู้ค่าตัวเองเมื่อเรารู้ว่าคนอย่างเราแม่งก็แน่เมื่อเราเคารพตัวเองมากพอเราจะเป็นโอเคไม่เป็นไรก็เราไม่จำเป็นต้องชอบกันก็ได้เพราะเราก็ไม่ได้ชอบทุกคนที่อยู่ในชีวิตเรา ก็แยกย้ายกันใช้ชีวิตแล้วก็ ใช้ชีวิตของเราไป ความลับข้อสุดท้ายก็คือ less is more หมายความว่า ไม่จำเป็นต้องพยายาม ไม่จำเป็นต้องพยายามคือ ทำให้น้อยแต่ให้ไปโฟกัสที่คือมันจะมีศัพท์ของ inner work ก็คือว่า เวลาที่เราจะเปลี่ยนโลกภายนอกอะ มันต้องเริ่มจากการเปลี่ยนโลกภายในไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายสักเท่าไหร่ปล่อยให้มันเป็นไปแล้วเรากลับมาที่ฐานในหัวใจของเรากลับมาที่หัวใจของเราทุกคนว่าณวันนี้เรารู้สึกยังไงณวันนี้เรากังวลกับเรื่องอะไรแล้วจัดการความกังวลของตัวเองสมมุติว่าอันนี้คือสิ่งที่พี่เหมียวทำนะสมมติว่าพี่เหมียวแบบกังวลมากเลยอะวันนึงกังวลมากเลยว่าแบบ แค่เรื่องงานนะกังวลมากเลยว่างานเนี้ยที่เราทำอะมันจะไม่ถูกใจหัวหน้าเงี้ย สิ่งที่พี่กลับมาก็คือพี่จะกลับมาในหัวใจตัวเองแล้วถามว่าแล้วเราอะ ทำมันเต็มที่แล้วหรือยังวะ ทำมันเต็มที่แล้วหรือยังวะ ถ้าถามตัวเองว่าเราทำเต็มที่แล้วอะ มันมีอะไรที่มันจะเป็นข้อถ้ามันเกิดอะไรผิดพลาดอะอะไรคือมันคือสิ่งที่เลวร้ายวะ คือพี่จะกลับ มาถามตัวเองทั้งหมดอะเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาที่เรากังวลหรือว่าเวลาที่เรากลัวเวลาที่เราแบบเครียดมันเกิดจากความกลัวของการคาดไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันกลัวว่าเราจะรับมือไม่ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าเราสามารถรับมือกับมันได้ในทุกๆสถานการณ์ใจมันจะเบาพอใจมันจะเบามันจะผ่อนคลายมันจะรีแลกซ์นั่นคือการที่เรากลับมา work กับข้างในของเราให้มันรู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราเอาอยู่ อันนี้แค่ในเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเรารู้ว่าเราสามารถ handle ทุกอย่างได้ พี่อาจจะยกตัวอย่างอย่างของพี่อะที่ครั้งล่าสุดอะที่พี่รู้สึกว่ามันมีอะไรทะแม่งทะแม่งมันมีอะไรตังหงิดตังหงิดมันรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มันขาดหายไปในความสัมพันธ์แต่ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะเหตุการณ์ทุกอย่างยังปกติ คือเรายังโทรคุยกันทุกวัน เรายังส่งข้อความหากันทุกวัน เรายังทำทุกอย่างเหมือนกันปกติ แล้วเรายังวิดีโอคอลหากันปกติ แต่พี่รู้สึกได้ว่ามันมีบางอย่างที่มันเปลี่ยนไป แต่เราไม่รู้ว่าอะไรมันเปลี่ยนไป สิ่งที่พี่ทำที่พี่ใช้ก็คือพี่แค่หยุดรอสังเกตการณ์แค่สังเกตการณ์แล้วว่าอะไรมันจะเปลี่ยนไป มันเอ๊ะหรือว่าเรายังคุยกันทุกวันอยู่นี้อยู่ เพราะว่าเราตอบโต้กันเป็นอัตโนมัติ หมายถึงว่าเขาส่งข้อความมาแล้วเรา reply กลับ แล้วเขาก็ reply ข้อความของเรากลับมา งั้นเราลองเอางี้ เราไม่ส่ง เราลองหยุดข้อความแล้วเราไม่ส่งดู แล้วเราอยากรู้ว่าเขาจะ ตอบกลับมาไหม ปรากฏว่าเขาหายไปเป็นวัน เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเคชัดสัญญาณมันชัดเจนละ วันที่เรารอคอยข้อความเขาทั้งวันอะ ถามว่ากระวนกระวายไหมกระวนกระวาย แต่ถามว่าแล้วเราอะไรกับเขาไหมเราไม่อะไร แล้วเราไม่ต่อว่าด้วย เราให้เวลา ทุกอย่างเป็นการพิสูจน์ เพราะไม่ว่าคำตอบจะออกมาแบบไหน ตอนนั้นอะสิ่งที่พี่บอกตัวเองก็คือว่า ไม่ว่าคำตอบจะออกมาแบบไหน ฉันรู้ว่าฉันสามารถ handle ตัวเองได้ ฉันรู้ว่าฉันสามารถจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ ฉันรู้ว่าไม่ว่าเขาจะอยู่หรือเขาจะจากไป ฉันรู้ว่าฉันจะยังมีชีวิตอยู่ได้ ปกติดี ทุกอย่าง แล้วพอมันได้คำตอบที่ชัดเจนอะแล้วพอมันคิดได้แบบนั้นอะมันก็เลยไม่ได้กระวนกระวาย ไม่ได้ดิ้นรนแล้วก็อยู่เงียบๆของเรา แล้วปล่อยให้เวลามันผ่านไปจนเรารู้สึกว่าโอเค ในเมื่อเราหายไปแล้วเขาไม่ได้สะเทือน งั้นก็คงแปลว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องตัดสินใจแล้ว พี่ก็เลย ทักไปหาเขา แล้วก็บอกว่าเรารู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เราคิดว่า คุณคงมีอะไรอยู่ในใจแล้ว คุณอยากจะบอกอะไรฉันไหมอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นการสนทนากันว่าทิศทางของความสัมพันธ์เรามันจะไปทางไหน แล้วมันก็ได้ความชัดเจน พอมันได้ความชัดเจนเราก็บอกว่าอ่ะโอเค ไม่เป็นไร เราเข้าใจกัน แล้วเราเคารพการตัดสินใจของคุณ ถ้าคุณคิดว่าฉันไม่ใช่ ฉันก็คงไม่แล้วหรือ แล้วเราก็จบ ความสัมพันธ์ครั้งนั้นไป ถามว่าในระยะเวลาที่จบความสัมพันธ์ครั้งนั้นไป พี่เอ๋ทำยังไง พี่เอ๋แบบ พี่เอ๋ไม่ได้ทำอะไรเลย พี่เอ๋ก็ใช้ชีวิตของพี่ปกติ แต่ไม่ได้หมายความว่าพี่ไม่เจ็บและพี่ไม่เสียใจ พี่เจ็บและพี่เสียใจและพี่คิดถึง แล้วทุกคนเราคุยกับคนคนนึงมา 2-3 เดือนทุกวันวิดีโอคอลหากันแทบจะทุกวัน มันกลายเป็น routine วันนึงไม่มีมันเจ็บเป็นเรื่องปกติ สิ่งที่พี่ทำทุกครั้งที่พี่หลับตาก่อนนอนก็คือว่าเวลาเราเสียใจนะเพราะเราจะคุยกันทุกครั้งก่อนนอนอะไรเงี้ยเราจะมีข้อความกันส่งหากันตลอดแล้วเราจะรู้สึกว่าเขาแคร์เราตลอดเวลาอะไรเงี้ย วันนึงมันไม่มีแล้วอะสิ่งที่เราคิดก็คือว่า ก่อนหน้าจะเจอเขาเราเป็นใครวะ คิดแค่เนี้ย ฉันกูเป็นใครวะ ทำไมกูลืมความสุขของตัวเองได้วะ มันถามตัวเองทุกคืนทุกคนถามตัวเองทุกคืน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 แล้ว พอผ่านไปสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นจากที่อาทิตย์หนึ่งผ่านไปเวลาเขาจะอัพ story ทุกอาทิตย์เงี้ยพออาทิตย์หนึ่งผ่านไปเขาอัพ story มาปุ๊บ ตอนเห็นก็ตื่นเต้นหัวใจตุบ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 อยากรู้แต่พอผ่านไปได้ประมาณสัก2อาทิตย์ กดดู story เขาด้วยความรู้สึก ไม่มีอะไรปกติ ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้รู้สึกสะเทือนอะไร มันคือการเราให้เวลาตัวเองได้รักษาหัวใจของตัวเองมันในความรู้สึกของพี่คำว่า less is more ก็คือการหยุดพยายาม หยุดพยายามแล้วก็วางใจแล้วก็ไป ให้ความสำคัญกับการ work ข้างในของตัวเองโลกภายนอกจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้มันเป็นไปเราไม่ต้องไปวิ่งทำงานอะไรให้มันหนักๆอ่ะการทำงานหนักของเรามีแค่อันเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความสัมพันธ์การทำงานหนักของเรามีอันเดียวก็คือการทำงานหนักข้างในตัวเอง ข้างนอกไม่ต้องทำอะไรมากมายปล่อยให้มันเป็นไปแล้วอนุญาตให้ทุกอย่างเกิดขึ้นในโลกภายนอกอะลงมือทำหรือว่าให้ความสำคัญเฉพาะอะไรที่มันสำคัญกับชีวิตของเราจริงๆเราจะเห็นได้เลยว่าชีวิตมันจะเบาขึ้นความสัมพันธ์มันจะเบาขึ้นก็เป็นอีก3ความลับที่พี่เอามาฝากนะคะเอามาฝากทุกคนก็ทุกคนตอนนี้พี่เอาว่ายังมีคอร์ส Unlimited เหมือนเดิมนะคะแบ่งเป็น choice ให้ทุกคนได้เลือกนะคะก็ ถ้าใครอยากจะ work กับ self concept ของตัวเองคือการกลับมาเป็น best version ของตัวเองอะแนะนำให้ไปลง self concept นะคะ self concept ก็อยู่ประมาณ 1,350 บาทนะคะ 1,350 บาทแล้วก็ หรือใครมีความรู้สึกว่าเรามีบาดแผลเยอะแยะมากมายเหลือเกินเราอยากแก้ปมไม่ว่าจะเป็นปมความรัก ปมครอบครัวปมความสัมพันธ์ปมการเงินอะไรต่างๆเหล่านี้ การกลับมาเยียวยาตัวเองเนี่ยจะทำให้เราสามารถก้าวไปได้แบบ360องศาในทุกๆเรื่องนะคะก็ไปที่เป็น self healing ได้นะคะ self healing ก็อยู่ที่ 3,500 บาทนะคะ 3,500 บาทแล้วก็อันสุดท้ายที่เพิ่งเปิดไปก็คือการ manifest นะคะเป็น manifester นะคะ course manifester ที่ ลงรายละเอียดค่อนข้างลึกสำหรับใครที่แบบไม่ได้มีปมมีอะไรมากมายเนี่ยก็สามารถ ลงเรียนเฉพาะคอร์ส manifester ได้ manifester อยู่ที่ 3,500 บาทเหมือนกันนะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดใครพี่จะบอกก่อนว่าการที่เราจะ manifest ได้แบบไม่ก้าวเข้าไปข้างหน้าไม่ต้องลงแรงเยอะๆไม่ต้องใช้กระบวนการอะไรมากมายเนี่ยมันต้องมีทั้ง มันต้องแก้ทั้งความเชื่อที่เรามีกับตัวเองเพราะว่าความเชื่อที่เรามีกับตัวเองมันค่อนข้างเป็นฐานสำคัญซึ่งการแก้ความเชื่อที่มีกับตัวเองอ่ะมันจะอยู่ใน self concept แล้วก็มันจะอยู่ใน self healing นะคะซึ่ง ถ้า เอาแบบคุ้มๆในความรู้สึกของพี่อ่ะก็คือลงในคอร์ส Unlimited พี่อ่ะจำกัดอยู่ที่500คนเพราะว่า มันจะเป็นห้องปิดแล้วก็เป็นห้องที่จะมีการ coaching ส่วนตัวจะมีการแนะนำส่วนตัวสำหรับกรณีที่ใครเรียนแล้วติดอะไรจริงๆอะไรเงี้ยก็จะสามารถปรึกษากันได้แล้วมีตารางเวลานัดให้จองเวลาสำหรับปรึกษากันส่วนตัวนะคะ Lifetime ไม่มีข้อจำกัด ในทุกคอร์สที่พี่เปิดเนี่ยจะไม่มีจะเป็น Lifetime นะคะ เรียนผ่าน YouTube นะคะ ก็สามารถสมัครได้ตามไลน์ที่พี่ขึ้นให้ หรือใครอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถทักไลน์ที่พี่ขึ้นให้นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วอ่ะพี่อ๋อตั้งใจที่จะทำช่องขึ้นมาเพื่อ มีเป้าหมายหลักก็คือตอนนี้เป้าหมายหลักของพี่ชัดมากเลยคือ พี่ต้องการให้ผู้หญิงทุกคนมีแสงสว่างข้างในของตัวเอง ให้ผู้หญิงทุกคน ลุกขึ้นมาเห็นค่าของตัวเองและรักตัวเองให้มากๆ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถรักตัวเองได้แบบเฟิร์ม แล้วเราจะหยุดตกเป็นทาสความรัก และหยุด เป็นผู้ถูกกระทำในความสัมพันธ์นะคะ ก็ meaning ส่วนใหญ่ในช่องพี่อะพี่รู้ว่าฐานส่วนใหญ่มันเป็นผู้หญิงดู เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้ชายดู บางข้อบางอย่างเราสามารถเอาไป adapt ใช้ได้ในมุมของผู้ชายนะคะ เพราะฉะนั้นก็อะไรที่เป็นประโยชน์ อะไรที่คิดว่าตัวเองสามารถเอาไปต่อยอดได้ก็หยิบจับไปใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็วางมันไว้ตรงนี้ ทิ้งมันไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามนุษย์เราทุกคนใช้แว่นตามองโลกไม่เหมือนกัน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน สวัสดีค่ะ